สวัสดีครับกับผมนาย Sakseuk คนเดิมวันนี้ผมจะมารีวิวเกม magicka Vietnam เกมอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพิ่งโหลดมา ลองเล่นไปนิดนึง ตัวเกมสนุก เอาเรื่องอยู่ครับมาเรามาดูกัน ตัวเกมเราจะเล่นเป็นนักเวท อ้าวทำไมกูเล่นตัวนี้วะ จุบ จุบ เราสามารถสร้างเวทมนต์ของตัวเองขึ้นมาได้อย่างเช่นเอา เวทไฟรวมกับนี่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 จึกจึก อ้าวส้นตีนเฮ้ย อ้าวแล้วกูจะออกไงเนี่ย โอ้อ้าวอู้โอ้อ๋อ เวทใหม่เมื่อกี้เวทมนต์ใหม่นะครับผมเพิ่งรู้เหมือนกัน จะเป็นไง โอ้ ถ้าเราจะเวทรวมกัน โอ้โหอ้าวอ้าวอู้โอ้ โอ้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  โอ้ นายคือใครอะ นายใครอะโอ้โอ้อืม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  อืมอืมตาย มึงอืม ยังพ่อมึงอืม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  เอาไปแดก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 อืม หนึ่ง อืม อืมอืม อืม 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 ว้าว มันสุดยอดมากเลยครับ อ้าว โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้ โอ้อะไรเนี่ยเต็มหมดเลย ลองดูหน่อยหนึ่ง โอ้ จะตายไหมเนี่ยพวกนี้ อ้าว ชุ่มฉ่ำกัน ทั่วหน้า
Longer and gel. You true.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ อะไรนี่โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ว้าว What the fuck อ่ะ พอหอมปากหอมคอตัวเกมทำมาได้น่าสนใจ สามารถสร้างเวทมนต์ของตัวเองได้ สมมุติ ผมทำอย่างนี้เอ้าโอ้ทำได้ด้วยเหรอ โอ้ โอ้ หนึ่งสอง เอ๊ะไอ้นี่คืออะไร เข้ามาดิ โอ้โห อืม อืม หนึ่งสอง อ่ะพอหอมปากหอมคอครับ เอาเป็นว่าตัวเกมนี้ ก็น่าจะซื้อมาลองเล่นนะครับไม่รู้จะพูดไงดี เพราะตัวเกมทำให้คุณผมเพลินกับมันมากเลยครับตอนนี้ อืม อืม ต่อศัตรูเปียกน้ำ ใช้หลักฟิสิกส์ด้วยครับศัตรูเปียกน้ำ สายฟ้าต่อๆกันไป แข็ง ยืด แข็ง ยืด เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยิงน้ำแข็งโอ้ เอ๊ะอะไร What the อะไรวะอ๋อช่างมันครับ เอาเป็นว่า ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับฮาร์ดดิสก์จะเต็มนะครับขอบคุณครับ